สวัสดีกันด้วยนะครับผมบีโก้แอนด์ทีมซีเอส วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้ห้ากล่องกันเลยนะครับผม เย้ ไปดูหนังมากับอเมริกา Civil War เลยซื้อกลับมาดูหน่อยอ่ะอันนั้นกล่องล่างอาจจะเคยรีวิวไปบางตัว โอเคครับ เราไม่ได้มาดูการรีวิวมานานกันเลยนะโอ้นี่มีครับ Deadpool ชุด Future Foundation หรือเปล่าวะ Deadpool ชุดสีแดงเหมือนในหนังเลย อันนี้เป็น Nexel Knight อะ Nexel หรือ Nexo ผมก็ไม่รู้นะ เป็นชื่อโรบินนะ ส่วนอันนี้ก็ทหารนับสองคนเลย โอ้ย แล้วก็จะมาเดี๋ยวเอาตัวที่ประกอบเสร็จแล้วมาตั้งกันนะครับครับ หลังจากที่เราจัดเรียงกันเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง Deadpool Future Formation โอเค นี่ครับ โอ้กล่องลม เป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ที่จริงมันมีสองหน้านะครับ แต่ผมเลาะหน้ามันออกเพราะว่า น่าเกลียด โอเคครับ ต่อตัวที่สองก็เป็น Deadpool นะฮะ อีกเป็นชุดแดงนี่เอ อืมเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เรามากันที่ตัวที่สามก็คือ โรบินจาก Nexel Knight ฮะ นี่จะมีโล่ด้วย ผมมีอะไรให้ดูด้วยสำหรับโล่กับโรบินเนี่ย เดี๋ยว นี่นะ เป็นแบบนี้ โอเค มันจับยากมากเลยผมถ่ายคนเดียวเนี่ย ใน iPad ด้วย เป็นอะไรที่เท่มากครับ โล่ Nexel เนี่ย นี่ฮะมันสามารถขี่ได้ด้วยยู ถ้าขี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอ ต่อไปครับทหารครับ ทหารกล่องแรกนี้อาวุธแบบอย่างเยอะครับ มี เป็นระเบิดแบบมือ สองอัน ไม่ใช่ระเบิดแบบขว้างนะระเบิดแบบ เหมือนระเบิดบอลนาวอะ แล้วก็มีมีด มีมีมีด มีกล้องส่องทางไกล มีปืน เหมือนปืนพกอะแล้วก็เป็น sniper ครับ อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ยมืดมืดมืด มี เอส เอ็ม จี มีระเบิด แล้วก็มีปืนสองเนาะ โอเค มีอันนึงไปสุ่มจับฉลากแบบของแท้เลโก้ แบรนด์เลโก้แท้ นี่กันเลยครับผม นี่เป็นนักรบเคนโดฮะ เดี๋ยว ถอดหน้าแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ดาบก็เป็นดาบไม้ โอเคครับ เดี๋ยวติดก่อน โอเค เออลืมบอกครับ ลืมบอกครับ เดี๋ยวไอตัว sniper มันมีของแถมมาด้วยครับ ส่วนไอตรงนี้ก็คือแบบของที่มันให้ประกอบแบบส่วนอื่นนะฮะ ซึ่งผมขอไม่ประกอบเดี๋ยว อิชแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับดูมุมนี้ไปก่อนอ่ะ ผมขอประกอบกล่องก่อน โอ้ยหมวกหลุด นี่ฮะ นักรบเคนโดอะ โอเคครับก็ได้กันมาสำหรับเจ้าวันนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็หกตัวครับ โอ้โห อันนี้รีวิวแบบ เยอะเลยครับผม ก็สำหรับใครชอบก็กดไลค์ถูกใจ subscribe ไม่ชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่ออะไรวะอืม โอเค คงไม่มีอะไรกันแล้วโอ้ ก็ งั้นก็ขอ bye bye ครับผมแบ๊แบ๊